สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามากินข้าวนะครับ วันนี้จะพามาพบกับเมนูไฮไลท์สุดพิเศษ ไข่ยัดไส้นะครับนี่เลยครับผม ไข่ยัดไส้นะครับ นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นเมนูไข่ยัดไส้นะครับ ไข่ยัดไส้เนี่ยเป็นเมนูที่ผมชอบมากนะครับ ไข่ยัดไส้ก็เป็นไข่นะครับ ไข่เจียวนะครับ เป็นไข่เจียวบางนะฮะ บางเป็นแผ่นโรตีนะฮะ เขาต้องทอดไข่เจียว แผ่นบางเหมือนแผ่นแป้งโรตี ใช้น้ำมันน้อยครับ แล้วไม่ให้ใช้น้ำมันเยอะเกินไปครับผม นี่ครับ แล้วก็ไข่ยัดไส้ก็ทำมาจากหมูสับ แครอทมะเขือเทศนะฮะ แล้วก็หอมใหญ่นะฮะราดซอสมะเขือเทศนะครับ แล้วก็เป็นนักรีวิวต้องกินให้เกือบครบทุกอย่างครับ นี่ครับ แกงเผ็ดหมูป่านะฮะ อันนี้เป็นแกงที่ผมชอบกินมากนะครับ ก็คือแกงเผ็ดหมูป่า นี่ครับ เอ่อตัดได้แล้วครับผม ข้าวแกงเผ็ดหมูป่านะครับ แล้วก็มีหมูทอดกระเทียมนะครับ แล้วก็มีหมูต้มกะหล่ำผักกาดดองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้จะมาไปกินข้าวนะครับผม อาหารเนี่ย ถูกปากทุกเมนูขอบอกเลยนะฮะ อาหารทุกอาหารทุกอย่างเนี่ย ขอบอกเลยว่าถูกปากทุกเมนูที่ผมเคยกินมานะฮะ เป็นนักรีวิวต้องกินให้เกือบครบทุกอย่างครับ นี่ครับ เรามาเริ่มกันที่ไข่ยัดไส้นะฮะ นี่แกงเผ็ดหมูป่าต้องต้องต้องกินครับ ไข่ยัดไส้ต้องโดนนี่ นี่เอาไปเลยนะฮะโอ้อันนี้จะเป็นข้างในก็จะเป็นไส้นะฮะ ไข่ยัดไส้ก็ต้องมีไส้นะฮะ ไข่ยัดไส้ต้องใช้หมูสับเท่านั้นนะครับ แล้วราดซอสต้องใช้ซอสมะเขือเทศเท่านั้นนะฮะ ซอสพริกได้ไหม ไม่ได้นะฮะ ซอสมะเขือเทศได้อย่างเดียวนะครับ นี่ครับผม ไข่ยัดไส้ อืม ไข่ยัดไส้อร่อย เป็นนักรีวิวกินได้เกือบทุกอย่างเลย นี่ครับ แต่มีบางอย่างที่ผมกินไม่เป็นนะฮะ ผมก็สามารถเป็นนักรีวิวได้ ไข่ยัดไส้ อืม ชอบ หยุดไม่ได้ อืม ถูกใจ แกงเผ็ดหมูป่าแล้วก็ไข่ยัดไส้ครับ นี่ครับแกงเผ็ดหมูป่า นี่เป็นนักรีวิวมันต้องกินอย่างนี้ อืม ต้องอย่างนี้ นี่ แกงเผ็ดหมูป่ามันต้องอย่างนี้ เออ อร่อย เผ็ดร้อนอืม นี่ครับ หมูทอดกระเทียม เนี่ย อาหารเช้ามื้อเนี้ยกินหยุดไม่ได้เลย อืม อืม มันเป็นหมูบะเต็งหวานอ่ะ นึกว่าหมูทอดกระเทียม อ๋อ มันเป็นหมูบะเต็งนะฮะ ผมว่าไม่ใช่หมูทอดกระเทียมอ่ะมันเป็นบะเต็ง บะเต็งครับ นี่ครับไข่ยัดไส้ เนี่ยมันต้องกินอ่ะไข่ยัดไส้อ่ะมันอร่อยอ่ะมันหยุดไม่ได้อ่ะเนี่ย โอ้ยไส้จะ โอ้โห นี่ต้องอย่างนี้ครับ อืม ไปเลย จัดไปเลยโอ้โหไส้แน่นมากท่านผู้ชม นี่จัดเลยครับ อืม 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 เออ อืม เมนูข้าวหมดหม้อ อืมลอง อืม หมูต้มอร่อยจัง อืม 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 เป็นเนื้อกระดูกอ่อน แสบลิ้น นี่ครับไข่ยัดไส้เหลือครึ่งเหลือครึ่งแผ่นแล้ว เผ็ดร้อนดีครับแกงเผ็ดหมูป่า นี่ นี่ครับข้าวไข่ยัดไส้ ไข่ยัดไส้ครับเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีครับ นี่ครับ อืม อันนี้ เป็น ผมเดาละ มันเป็นหมูบะเต็ง บะเต็งคือหมูหวานครับ นี่ครับ บะเต็งครับไม่ใช่หมูทอดกระเทียม เผ็ดร้อน นี่ครับ อืมข้าวไม่น่าหมดเลยก็มันอร่อยอ่ะ เนี่ยไข่ยัดไส้ เหลือครึ่งเหลือครึ่งแผ่นแล้วโอ้ไม่น่าเหลือไม่น่าเหลือแค่นี้เลยก็มันอร่อยอ่ะ อืมอร่อย อืม ไข่ยัดไส้อร่อยอร่อย แกงเผ็ดหมูป่าก็อร่อย อืม วะ โอ้ พริกโดนไม่ได้เลย อืม อืม นักรีวิวมันต้องอย่างนี้อืม อืม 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 สองนาทีผ่านไป อืม หยุดไม่ได้ อืม อืม นี่ครับ อืม หยุดไม่ได้ มันอร่อย ตัดเข้าไป อร่อย อืม พอแล้วได้ไหมอ่ะ อืม อาหารเช้ามื้อเนี้ยอร่อยทุกอย่าง วันนี้ <coughs> สนุกสนานมากเลยครับท่านผู้ชม อาหารวันเนี้ย มื้อเช้าเนี่ย อร่อยทุกอย่าง เนี่ย เนี่ยครับ หมูต้มผักกาดดอง เป็นเนื้อหมูนะครับ แต่มีกระดูกอ่อนติดกั้นอยู่หน่อย นะ มันก็เคี้ยวกรอบเพลินดีนะฮะ แล้วก็ ไข่ยัดไส้นะฮะ แต่ขอบอกว่า เหลือครึ่งแผ่นแล้วอ่ะนะ โอ้ย ผมไม่น่ากินหมดเลย ก็มันอร่อยอ่ะ เห็นไหมเนี่ย ไข่ยัดไส้ อร่อยอร่อย ไข่ยัดไส้อร่อยอร่อย หมูต้มผักกาดดองแกงเผ็ดหมูป่าเนี่ย อาหารเช้าทุกอย่างเนี่ยอร่อยอร่อย นะเห็นไหมแล้วก็นี่ครับ อันนี้ ผมชิมแล้วนะครับว่า อันนี้นะครับนึกว่าหมูทอดกระเทียมเอ๊ะ ใช่หรือเปล่าหมูทอดกระเทียมนึกว่าหมูทอดกระเทียม อ๋อเมื่อกี้ผมชิมไปแล้วนะครับมันก็คือ หมูบะเต็งนะฮะหมูบะเต็ง นะครับผมหมูบะเต็งก็คือ เหมือนเอาหมูสามชั้นหรือเนื้อหมูเนื้อแดงเนี่ย เอามาผัดแล้วก็เคี่ยวกับน้ำตาล แล้วก็น้ำตาลแล้วก็อะไรสักอย่างนะ นี่ครับเอามาเคี่ยวกับน้ำตาลกระเทียมแล้วก็ นี่ครับเหมือนเหมือนกินคู่กับข้าวต้มอ่ะ นะ กินคู่กับข้าวต้มนี่ต้องอย่างนี้เลยครับ ผมยกให้ หมูบาเต็งนะฮะหน้าตาเหมือนหมูทอดกระเทียมอ่ะแล้วก็ต้องใส่กระเทียมนิดหน่อยแล้วก็ใส่ผักชีเห็นไหมแล้วก็มีน้ำข้นๆอย่างนี้นี่ มีน้ำข้นๆเข้มข้นมีน้ำข้นๆเนี่ยฮะเขาเรียกว่าหมูบาเต็งนะฮะ หมูบะเต็งเนี่ยใครๆก็ต้องกินครับใครที่กินกับข้าวต้ม นะข้าวต้มขาวหรือกินกับข้าวต้มหมูสับเนี่ย มันต้องมีหมูบะเต็งนะฮะแล้วก็ อาหารเด็กนะฮะ เด็กกินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่แล้วก็ไข่ยัดไส้ นะครับไข่ยัดไส้ กินได้ทั้งเด็กเล็กเด็กน้อยๆแล้วก็ผู้ใหญ่ นะฮะแต่ผมเนี่ย พลาดเลย เนี่ยเหลือไข่ยัดไส้ครึ่งแผ่นโอ้ หมดได้ยังไงก็ไม่รู้โอ้ เนี่ยมันเหลือแค่เหลือเหลือไข่ยัดไส้ครึ่งแผ่นโอ้ผมกินได้ไงก็ไม่รู้มันอร่อยเนี่ยแล้วก็แกงเผ็ดหมูป่า เด็กกินไม่ได้มันเผ็ดนะฮะแต่ผมกินได้นะฮะนี่แล้วก็หมูต้มกระหล่ำไม่หมูต้มผักกาดดอง นะฮะ นี่ ไม่เหลือ อ่ะ ใครที่ชอบคลิปหม่อมถนัดหิวที่ชอบ YouTube อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้านล่างกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับ ไปละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย